Fantastic Farm สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงย่องเบาเข้าฟาร์มนะคะ เราก็จะมาดูบรรยากาศรอบๆฟาร์มก่อนนะคะช่วงอากาศยามเช้านะคะ
สวัสดีค่ะยามเช้า
แสงอาทิตย์อ่อนๆนะคะ เราก็จะมาเดินเลาะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ว่างนะคะ
หมอกไม่ลงเลยนะคะ
เดี๋ยว
วันนี้บรรยากาศดีมาก
ข้างๆฟาร์มเนี่ยเราก็จะล้อมรั้วไว้หมดแล้วนะคะ สำหรับไว้ให้น้องหมูออกมาเดินเล่นเนาะ
กำลังทำที่
ช่วงเย็นๆนะคะ
กันแดดให้น้อง
ก็จะปล่อยน้องหมูออกมานะคะ
ๆ อะไรนะ
ฝากกดติดตาม Fantastic Farm ด้วยนะคะนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาพบกับน้องดอลลี่ผู้ ติดสัตว์นะคะ
Fantastic Farm สวัสดีค่ะ
น้องเนี่ยติดสัตว์แล้วนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพบกับ
พร้อมที่จะผสมแล้วนะคะเพราะว่าจิ้มน้อง
สุกรนะคะตัวนี้
บวมแดงนะคะ
ชื่อน้องดอลลี่เนาะ
น้องหลังจากที่กินอาหารอิ่มน้องก็นอนหลับปุ๋ยนะคะ
ดอลลี่เนี่ย เริ่มเป็นสัดแล้วนะคะ จิ๋มบวมแดงเลย
ใช้ชีวิตแบบสุขสบายมากนะคะน้องหมูเนี่ย
ตอนนี้ก็กินอิ่มแล้วก็พากันนอนกับบรรยากาศเย็นดีนะคะ
อากาศก็จะเย็นๆช่วงเช้านะคะ
สดชื่นสบายใจเฉิบนะคะเดี๋ยวอีกสักตอนกลางวันประมาณบ่ายสองนะคะ
กินอิ่มนอนหลับนะคะทุกคน ค่ะ
ก็จะ
น้องน่ารักมากเลยนะคะ
เปิดสเปรย์พ่นหมอกให้กับน้องๆ
นี่หลับนิ่งเลยนะคะ
จะได้เย็นนะคะนี่ก็หลับแล้ว
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ